ของยายกรยายกรมาดูสิว่าถ่าย
เมื่อกี้ยังไม่ได้กด
อุ้ยไม่ได้บันทึกบันทักอะไรเลย
อยู่ ฮะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ยายตั้งไว้ดีดอก
ไม่เมื่อกี้ลงไปแล้วคลิปหนึ่งมันตั้งครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
อ๋อยายแต่เพิ่น
แล้ว
ปกติเขาซักเท่าไหร่ร้านนี่นะ จักบาท
150 บาท
โอ้เขาสิได้เสียเงิน150แล้วเนาะ
โอ้ย ให้199 เลย
แม่น
เออ
มันเลขเก้ามัน
แม่น
เอาเปิดพัดลม
เออเสียบพัดลมเลย
โอ้ยเย็นอยู่เฮ้ย
เออว่ากินข้าวแล้วมาถามว่ากินข้าวแล้วบอกเราบ่กินแล้วเดี๋ยวนี้
กินเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
ไปบอกเมื่อกี้กับมะขามหวานนะ
เออ
เอามะขามหวานมาฝากอยู่
บ่
เออเดี๋ยวคอยเอาลง
ยายเสียบปลั๊กตรงไหนพัดลม
เสียบตรงนี้ต้องเอาต้องเอานี่ไปเสียบก่อน
อ๋อโอเค
โอ้แย่เลยเทศบาลปิดน้ำพอดีไป
โอ้ อย่าพูดเด้อเขาไม่ได้ปิดง่ายๆเด้อบ้านคอย
เจ้าแล้วเขาปิดน้ำปิดไฟแล้วเจ้าบ่อยู่หึงล่ะ
โอ้ย พรุ่งนี้ซื้อแม่อย่าลืมเตือนว่าจะซื้อฝักบัวมาเปลี่ยน
โอ้จะอยู่นี่เลยบ่
อ้าวไหนที่เสียบอยู่ไหน
ฮะ บอกว่าข้างหลังยาย ถ้างั้นก็เสียบหน้าประตูนู่น
ร้านค้าก็ดีดีเนาะสมอนซาลอนพุ่นน่ะ
นั่นแหละเสียบประตูนั่น
มือตัดไล่หัวตอหัวเสือเด้อ ตัดเส้น
กันไกลหาย
อ้าว
กันไกลแบตเตอรี่หาย
กว่าสิมาได้ก็พอแห้งพี่น้องเอ้ย
มาหอดแล้วเด้อ คุณนายสวนผักกับนายช่างมาถึงแล้ว
เพิ่นก็ว่าแมนเด้อตอน
มาบ้านเจ้าของก็ยังผ้าหลง
อืม
เอ้ย ยายมีร้านพร้อมขนาดนี้ยายไม่คิดถึงร้านเนาะ
อืม
คิดถึงอยู่
คิดถึง FCA ลูกค้าน่ะ ยายไม่คิดถึงลูกค้าบอ
เอาไปอ่ะเราจะเอาไปซาลอนอยู่โคกหนองนาพุ่นบอก
ลูกค้าขาประจำ
จะไปทำอยู่บ้านแม่ออฟอะ
ลูกค้าขาประจำเขาไปถามหาบอกว่าเออ
ถามจนเขาเบื่อแล้ว
หายไปไหน
เขารู้ว่าไปอยู่กับนายช่างใหญ่เขาก็เลยขี้เกียจถาม เขาก็ไปดูไลฟ์สดให้อยู่
ยายสมอนไปเปิดร้านตัดผม สะที่จำปาดงก็โอ้เห็นเฮ็ดตะเหิงมันรวย
เออขนของขึ้นรถเลยนะ
ฮะ
ตะเหิง
ถ้าไปนานมันรวยแล้วป่านนี้นะ
บ่มีหมองเก็บเงินแล้ว
อืม
แมน
อืม
ถ้าไปตั้งแต่สมัยอยู่กกอกป่านนี้บ่มีหมองเก็บเงินล่ะ
โอ้ยไปแต่จำปาดงก็รวยแท้เขาเฮ็ดทรงผมนางรำก็พอแห้ง
จะไปก็วางแผนแล้วนางรำคนไหนไม่แต่งหน้าทาปากนะไม่ให้รำ
แม่น เออ
อืม
ต้องผ่านสมอนซาลอนบ่
เออ
เออ เอามาหัวละเศร้า
พ่อสนุกไหม
อืม
อีพ่อเมื่อยตรงไหนบอกเด้อ นวดดีไหมพ่อ นี่ โอเคไหม
หูนวดหัวก็เป็นอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นั่นรู้จักนวดด้วยไม่ใช่สระธรรมดานะ
อืม เอาคำแม่คำว่าอาชีพเพิ่นไม่เคยลืม
ถ้ายายไปเข้าร้านไหนเขาทำไม่ถูกเนี่ยยายจะนั่งเงียบ
เปลี่ยนชื่อร้านใหม่เลยดัว
อะ
อืม
สมอน ซาลอนเปิด24 ชั่วโมง
แล้วใครจะมาล่ะแล้วใครจะมา
เออนี่ก็3 ทุ่มแล้วก็ยังเปิดร้านอยู่
เออ
อันนี้ทำให้พิเศษอันนี้แขกพิเศษ
เจ้ากับเจ้ากาวสโลแกนนั่น
โอ้ย
อ๋อ
เซเว่นมาเลยเด้อ
เอาเราเปิด 24
อยากสวยวันตอนไหนก็แวะมา
เคาะประตูเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะแต่ก่อนเขาเคาะประตูจริงๆนะยายนอนยังไม่ตื่นเขามาเคาะประตูเอาเร็ว
แต่เช้าเลยเหรอ
ใช่6 โมงก็มีเขาจะไปธุระ
อืม
โอ้ซาจากรอบนี่
อีพ่อสองรอบก็พ่อหัวเพิ่นสะอาด
สะอาดเด้อ
เพราะว่านวดให้เพิ่นมีแห้งเพราะว่าเพิ่นขับรถเมื่อยยายเลยนวดให้แก
อืม
สบายไหมพ่อ
โอ้ย ตอนลงทางคอยเห็นเจ้าสมดแดงไฟนี่เด้อ
อืม
เดี๋ยว
หุ่นมีนวดเอาฝ่ามืออี FC เอ้ย ฝ่ามือผ่าลงปลาบุญจิ้นแล้วบัดนี้
สบายไหมพ่อ
อืม
ใกล้ถึงแสนซับแล้วยายหมอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันก็สีฮอดแล้วเขาติ๊กตรงติ๊กตอกก็ลงอยู่ประจำ
มันมาจาก TikTok ยาย
บ่ได้เงินเดือนก็จ้างรถแห่เด้อได้แสนซับ
โอ้อีพ่อออกคนละครึ่งมาล่ะ
เออ
แม่ออกคนละครึ่งเด้อ
ยายสมอนแกน่ารัก
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอารางวัลก็จังออกให้ดอก
โอ้มืออื่นไปลักกิโลเด้อ
อืม
มื้อนี้ว่าสิไปว่ามืดก่อน
เอาไอ้นั่นเด้อเอกชัยมิวสิกเด้อ
โอ้ยเมื่อกี้
เออ
ศรีสะเกษน่ะ
นี่ก็เห็นอยู่ว่ารถบัสเฮาเห็นอยู่
เอกชัยมิวสิก
อันอีหยังก็พ่อมาเมื่อกี้หันนะเฮาเห็นนะ
ศรีสะเกษ
อันรถเขากำลังอะไรหมอลำใจเกินร้อยละพานหนารถเฮาไปวุ่นวุ่นจักสักคัน
สบายไหมคะ
อืม
โอ้ยบอยซีรีไซเขาเห็นอยู่รถสีชมพู
โอ้บอยสิริชัย
เออ รถเขารถทัวร์น้อยน่ะ แล้วก็รถขนเครื่องเสียงแล้วโอ้ยสนั่นพันพืช
ไปจ้างเอราวัณให้โดดเป็นยังเอราวัณบ่หรือว่าอะไรฮะ
ไม่เอารถแห่ไม่เอาเอราวัณเอามาทำอะไร
บ่ เอามาเบิ่งหนัง
บอ ไม่อยากได้ สมัยทุกวันนี้เขาเต้นหาวดองดอง
นั่นดิคุณวันนี้บอกว่ายายกลับมาทำเสริมสวยตี้ว่ะ
อืม
จ้า
โอ้น้ำก็เย็นดีแท้
นั่น ติดใจแล้วลูกค้าเนี่ย
อืม
ติดใจไม่อยากกลับกกอกแล้วทีนี้
จะได้เมื่อบานบ่อีแม่ ฮะ
ขนของขึ้นรถเด้อเนี่ยนี่นะอุปกรณ์
<laughs>
เอาไปกอกๆเลยนะไปใส่บ้าน
อืม
โอ้ขนาด 40ก็ยังตามมาสระผมกับพ่อนิ่มเลยเนาะ
ไร่หลวง
อืม
ฮะ
40ก็ยังขึ้นฮอดข่อยไปใส่กระตามมาเออ
ขึ้นฮอดหลาย
<laughs>
ขอบคุณเด้อ40เจ้ามาเบิ่งคือบ่ยอมผมแดงแล้วว่ะ
บ่
โอ้ยยอมผมแดงภาษีขาวโพดเด้อ
มีทุกสีแหละ
มีครบหมดใช่ไหมสีผงสีผมนี่
มีทุกอย่างอยากได้สีลายยืดผมก็มี
มืออื่นจัดให้คอยเจ็ดสีเลย
ไว้ของอีแม่บ่เคยเฮ็ดมัน
เฮ็ดให้คอยเจ็ดสีคันบ่ได้คอยบ่เมื่อ
พรุ่งนี้ทำสีผมให้แม่ออฟเอาสีแบบแป๊ดๆเลยอ่ะ
เจ็ดสี ม่วงเขียวชมพูแดงนะคะจัดไปเลยให้40ตาโล่เลย
อืม มาถึงร้านช่างผมใหญ่ต้องกลับไปแบบพิเศษ
โอ้ย สมอนซาลอนพอแห้งเนาะ
เออจะเสียเที่ยวทำไม
อ้าวแสดงว่าไปดูคลิปอยากขึ้นรถไฟเพนมืออื่นเนี่ยขอสิขึ้น <laughs>
เอาแม่ลงแล้วบอกคลิปรถไฟ
ลงแล้ว
เอาแม่มาขึ้นมาถาน้ำข่อยข่อยเสียเอาให้เบิ่งข่อยจะส่งให้อะที่ว่ารถไฟวิ่งมาน่ะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปนั่งเองแล้ว
ว่าเป็นหยังขอสิไปขึ้นมืออื่นนี่ละกับเสือนี่ให้เจ้าไปทาอยู่สุรินทร์เด้อ
อืม อืม
จ้า
เออ
มื้ออื่น17แล้วบอก
บ่17ก็ขึ้นนี่ละยังบ่ได้ขึ้น
ต้องรอทำไมเนาะเออ
ไปขึ้นเลยผู้อื่นจะตื่นเต้นกันสักกว่านี้
อืม
ไปตั้งจะไปรอบกี่โมง7 โมง
ไปแต่เช้าแล้วเนาะ
แต่เช้าแหละจะได้ไม่ร้อน
ไปรอบ 7 โมง
7 โมงก็ไปรอตั้งแต่ไก่โหพี่ละ
7 โมงคือ
อืม
ย่านบ่ทัน
รถมัน 7 โมงนี่คือเราต้องอยู่สถานีรถไฟแล้วเด้
เออนั่นแหละ
รถไฟมันมาปุ๊บมันจอดให้คนลงปุ๊บมันกลับคืนเลยเขาไม่ได้กลับ
เออ
อ้าวรถไฟไปนั่นก็มีบ่
หัว ไหน
อ้าว40บอกว่าจากสุรินทร์ไปลงสีขอ9 บาทแม่นบ่
อันนั้นธรรมดา
มันคือถูกแท้
อ๋อรถธรรมดาอ๋อ
อันนั้นธรรมดาฟรีก็มีแต่ก่อนน่ะนั่งฟรีก็มี
อ๋อรถแอร์ก็มีรถแบบ
สมัยรถไฟฟรี
รถแอร์ก็มีรถไอ้นี่แหละตอนเช้านี่7 โมง
ไหนบ้าง จะตื่นเต้นนี่แหละตั้งแต่เกิดแต่ขานก็ได้ยินแต่ละครได้ยินแต่นั่นเดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาเมื่อ
รถแอร์น่ะถ้าไปนั่งถึงกรุงเทพมัน 500
อ๋อแม่ออฟก็
อื่น
กว่าบาท
ยังไม่เคยนั่งรถไฟเลยอ๋อ
ไม่แต่เกิดเคยเห็นแต่ในหนังแล้วในทีวีและในอันนี้
แบบเขาเรียกรถนอนนะแม่นอนไปเลย
อื
มีห้องแอร์เป็น
เดี๋ยวเราไปเอาคอนเท
ม
ของเราแล้วไหม
นต์รถไฟกันเมื่ออื่น
คุณวิลาวานคุณน้องกุดลักษณ์สวัสดีครับผม
คุณแม่ ดูให้ลูกแน่ว่าผู้ใดอันคอมเมนต์คอยมาแน่
คุณสศินิภาเขาอ่านอยู่
บอกโอ้ขอบคุณหลาย
เห็นอยู่ของเจ้ากันนี่นั่งธรรมดาก็ได้เขาบอกว่า
ๆโอเค
คุณเรนนี่นะฮะสวัสดีครับผม
นั่งอะไรก็ได้หมดนั่นแหละ
ถ้าเปิดร้านที่จำปาดงสระ
ไปเช่าร้าน
รวยนาน
ผมให้ลุงป้าผ่อน
ของคุณหนิงเม
แล้ว
คลายนะ FC
เด
ใช่เพราะว่ายายชอบนวดหัวพ่อ
บอกนะฮะ
ไปรถแล้วแม่ออฟเป็นคน
ว่านวดแล้วสบายไหมคะ
อืม
จิตใจงามช่วยทุกคน
เนี่ย
นั่นเขามีการนวดด้วยนะ
ถ้านวดแล้วมันจะ
เปิดร้านนวดเลย
นั่น
นวดแบบนั้นนวดบอกเป็นนวดเป็นแต่แบบนี้
นั่น
บอกแม่ออฟมา
จ้ะ
อืม
อ๋อจะอยู่ใกล้ค่อย
นวด
นั่น
ค่อยเป็นหมอนวดจะเป็นหมอสระผม
โอเคได้
แล้วก็ลงตัวลงจากสระผมก็มานวดกับค่อย
โอเค
นั่นรู้จักนวดเป็นด้วยนู่นน่ะนู่น
อืม
ค่อยนวดเป็นจบคอร์สแล้วตั้งแต่ฝ่าเท้าจนหัว
ที่ยาย ลูกค้ายายคนไหนมาจะติดใจตรงนี้แหละ อยู่ไกลขนาดไหนก็มานู่นสีเกตอุบลก็ยังมีเลยลูกค้าประจำ
เนี่ยคุณจัมมี่บอกว่า
นั่น
เนี่ยมาเปิดที่นี่เขายังตามมาเลยมาจากสีเกตอุบลน่ะ
สบายสบาย
เขาลืมหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เขาก็ยายไม่อยู่ไม่มีเบอร์โทรยายเปลี่ยนเบอร์โทรไปเรื่อยเขาก็จำไม่ได้
อืม
พ่อเปาสบาย FC บอกนะฮะ
โอ
ไลฟ์สดนั่ง้รถไฟคน40บอก
ย
ใช
โอ้ 40ก็เว้าซื่อๆแล้วบ่มีฮอนเงินจิ้มแขวแล้ว
่
ก็บ่เว้าหยอกข่อยนี่แล้วเราก็มาหาคอนเทนต์เราเหงาแล้วบ่มีหม่องเว้า
<laughs>
เอาผมสีชมพูแล้วมืออื่น
กี่นาทีแล้วโอเค 8แล้ว
พ่อ
อืม
อีพ่อจ๋าผมส้ม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องยายสอนยายกรนะครับ
ไลฟ์สดพย่างเขาหายอัน40 เอ่ย